เมื่อวานนี้เนี่ยเอ่อ เอ็น เอช มีการประกาศกำไรออกมาแล้วดีกว่าที่คิดไว้นะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็น sentiment บวกกับตัว MINT ซึ่งเราส่งข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานใน Telegram แล้วแหละช่วงบ่ายว่าเฮ้ยเก็งกำไร MINT นะ เพราะว่า เอ็น เอช ออกมาดีนะ เดี๋ยวให้พี่อ๋องช่วยเล่าประเด็นตรงนี้นะครับ
ได้ครับ ก็ตัว เอ็น เอช นะครับออก report กำไรออกมาเนี่ยเป็น new high นะครับ คือ high ก็อยู่ที่ปีที่แล้วนะครับ สอง คิว ปีที่แล้วนะครับ ทีนี้รอบนี้โตขึ้นอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด ล้านยูโรนะครับ หลักๆเนี่ยก็มาจาก RevPAR ที่ดีขึ้นสักประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งพอร์ตที่ ตัว RevPAR โตได้ดีก็จะเป็นที่สเปน แล้วก็ที่เซ็นทรัลยุโรปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถือว่างบออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าที่เรามองไว้นะครับราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ดีกว่าคาดเนี่ยมี สอง ส่วนนะครับ ก็คือ เอ่อ EBITDA margin เนี่ย สามารถทรงๆได้ year on year นะครับอ่านี้นี่ไฮไลท์ให้ได้นะครับว่าจะเห็นว่าแบบที่ที่ที่สเปนที่เซ็นทรัลยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับอ่า
ครับ
ครับแล้วก็ตัวตัวที่ดีกว่าคาดเนี่ยงบที่ดีกว่าคาดเนี่ยคือเรื่องของ EBITDA margin นะครับที่สามารถแบบแฟลตได้คือก่อนหน้านี้เทรนด์ต้องบอกว่า cost ที่ยุโรปสูงแล้วมันโตค่อนข้างเยอะนะครับโตโตแรงกว่า top line นะแต่ตอนนี้เริ่มนิ่งๆ stable นะฉะนั้น margin เริ่มทรงๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของภาษีนะครับไตรมาสนี้ภาษีอ่ะ เรียกว่าต่ำผิดปกตินะครับอันนี้มีตัวช่วยก็คือเหมือนประมาณว่าจะมีเครดิตที่ tax credit ที่สเปนกับอิตาลีนะครับแล้วก็มี tax loss ที่อาร์เจนตินานะครับฉะนั้นงบ เอ็น เอช เนี่ยดีกว่าคาดนะครับก็พองบ เอ็น เอช ดีกว่าคาด new high แล้วเนี่ย ก็ likely ว่า MINT เนี่ยที่จะรายงานงบเนี่ยประมาณวันที่ห้า สิงหาเนี่ยก็น่าจะ new high เช่นกันนะครับทีนี้เนี่ยถ้ามาเล่าเล่าพอร์ตอื่นให้ฟังเร็วๆเนี่ยก็พอร์ตเมืองไทยนะครับก็จะโตดีนะครับก็โตประมาณ RevPAR เนี่ยสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ตัวธุรกิจ food นะครับอันนี้อาจจะ same store sale อาจจะมีติดลบบ้างนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยมาจากพอร์ตจีนที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับอาจจะติดลบ same store sale เนี่ยอาจจะติดลบสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถือว่าติดลบน้อยลงเรื่อยๆนะครับถ้าเทียบกับช่วง quarter หนึ่ง นะครับแต่ถ้าดูพอร์ตเมืองไทยที่เป็นรายได้หลักของธุรกิจ food เนี่ยก็น่าจะทรงๆนะครับของของ food ใน same store sale ในไทยนะครับทรงๆทีนี้รวมๆเนี่ยเราก็เลยเชื่อว่า ภาพรวมเนี่ย เอ็น เอช ดี พอร์ตเมืองไทยดีนะครับจะมีจุดที่ฉุดนิดนึงก็คืออ่ามีเรื่องของอ่ามาลดีฟนะครับมาลดีฟเนี่ยจะแผ่ว RevPAR เนี่ยแผ่ว year on year นิดนึงแล้วก็การขาย residential เขามีธุรกิจ mixed use นะครับของ MINT อ่ะอ่า ไตรมาสนี้อาจจะขายได้น้อยนิดหน่อยเทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ เอฟ เอ็กซ์ loss ที่เกี่ยวกับ เขามีหนี้สกุล ยู เอส ที่อยู่ในบางประเทศนะครับหลักๆเนี่ยที่บอกว่าเหวี่ยงเยอะเนี่ยคือเขามีหนี้สกุล ยู เอส ในประเทศศรีลังกากับบราซิลซึ่งค่าเงินอ่อนค่อนข้างเยอะนะครับเทียบ year on year Q on Q เนี่ยนะอ่อนไปเยอะก็เลยทำให้อาจจะมีแบบ เอฟ เอ็กซ์ loss บ้างรวมๆเนี่ย ปัจจัยแต่ยังไงปัจจัยบวกเนี่ยจะมากกว่าปัจจัยลบแล้วฉะนั้นเนี่ยกำไรเนี่ย new high แน่ๆนะครับตอนนี้เราเคาะคร่าวๆเนี่ยคิดว่า กำไร high เดิมของ MINT เนี่ยคือ สามพัน ปีที่แล้วเนี่ยปีนี้น่าจะมาจบแถวๆแบบ สามพันสามร้อย ถึง สามพันห้าร้อย นะครับประมาณนี้ก่อนนะครับ
ครับผม แล้วก็เอ่อถ้าออกมาตามนี้นี่ทั้งปีนี่เราทำไว้ แปดพันสามร้อย เนี่ย ดูมี upside บ้างไหมครับพี่อ๋อง
ก็ตอนนี้ที่ครึ่งครึ่งปีแรกเนี่ยถือว่าโตได้ค่อนข้างดีนะครับตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งเนี่ยขาดทุนลดลงพอสมควรแล้วก็ไตรมาสสองเนี่ยโมเมนตัมก็ยังดีอยู่ทีนี้ครึ่งปีหลังเนี่ยก็ยังน่าจะเอ่อ operation เนี่ยน่าจะดีต่อเนื่องแล้วก็มีเรื่องของการที่เขาพยายามที่จะลดหนี้นะครับในครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะมีการทยอยลดหนี้ซึ่งจะทำให้ ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยลดลงในครึ่งปีหลังนะครับถ้าครึ่งปีหลังโตในเลเวล สิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆได้เนี่ยทั้งปีก็คิดว่าตัวเลขที่เราทำเนี่ยน่าจะพอมี upside ให้ให้ลุ้นกันนะครับ
โอเคครับอ่ะก็ราคาเป้าหมายปัจจุบันอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทสำหรับตัว MINT นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยมีผลประกอบการของ เอ็น เอช ที่ออกมาคอยแบบค้ำด้านล่างให้แล้วนะฮะว่ากำไรเนี่ยโอกาสที่จะ ต่ำ สามพัน หรือต่ำคาดเนี่ย หรือหดตัวจากปีที่แล้วเนี่ยมันน่าจะยากมากนะพี่อ๋อง น่าจะน่า
คิดว่า
น่าจะโตแหละอยู่ที่ว่าโตเยอะโตน้อยได้แค่ไหน
ใช่
นะครับ
ถูกต้องครับ
อ่ะวันนี้เลือกเป็นหุ้นเด่นนะฮะสำหรับ MINT ราคาเป้าหมาย สี่สิบสี่ บาทครับผม